เด้อพี่น้องเอ้ย เบิ่งแหน่ ยาก เฮ็ดแต่คลิปแต่หยังหลาย
สวน
บ่มีเวลาสิถากหญ้าเฮ็ดสวนเลย หญ้าก็เกิดขึ้นเต็มพี่น้อง มา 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 มาถากหญ้านำกัน ว่าสิถากหญ้าปลูกบักถั่ว มันสิเข้าหน้าฝนแล้วพี่น้องเอ้ย
มันแม่นเข้าแล้ว มันเข้าแล้ว
เข้าหน้าฝนแล้ว ปลูกบักถั่วไว้ถ้ากิน พอได้ป่น พอได้ตำ พอบ่ได้ซื้อกิน
สวนก็ฮกเบิด ก็จักยากหยัง
สวนฮกพี่น้อง ทึงขายของ คลิปก็บ่ค่อยได้ถ่ายพอปานใดดอก
เฮ็ดแหน่บ่แหน่ล่ะ
เฮ็ดแหน่บ่แหน่ ถ่ายแหน่บ่แหน่
มื้อนี้ก็เลย
แต่ละมื้อก็ บางมื้อก็บ่ได้จักคลิป <laughs> โอ้ เขาเจ้าบอกว่าขยัน ขยัน ขยันจั่งใดล่ะ งานหลายโพดพี่น้อง จั่งซี้ล่ะชีวิตเห็นพ่อค้า อันนี้พ่อใหญ่ตุ้ยก็เพิ่งเงิน ขายของเขาเนี่ยนี่ กินข้าวแล้วแล้วก็เข้าสวนต่อ แดดฮ้อนๆ คันสิไปเฮ็ดยามแดด ยามมื้อเช้าก็บ่มีเวลาพี่น้องเอ้ย
สวน
ถ้าขายของ
สวนก็ฮก แต่ผัดมาเป็นครีเอเตอร์นี่ จักหยังบ่ค่อยมีเวลาปลูกถั่วปลูกแตง มื้อนี้เลยว่าสิมาถางหญ้าปลูกก่อน
สวนก็ฮก
จักได้จังบ่ได้จังใด
เอาพี่น้อง บ่ได้เฮ็ดหลายดอก เฮ็ดจักข้าง <laughs> พอได้ตำ ปลูกไว้กับพอได้ตำอยู่แต่ซุปีก็ได้พี่น้อง เข้าหน้าฝนแล้ว ว่าแต่เฮาเพียรเอา ใส่ปุ๋ยใส่หยังเอาใจใส่เขาก็พอได้กินอยู่ บ่ได้ซื้อกินพี่น้อง อันที่จริงแล้วอยู่ตลาดมันก็หลายอยู่ แต่ว่าพ่อใหญ่ตุ้ยบ่อยาก ซุมบักถั่วซุมหยังอยู่ตลาด มันแบบที่ว่ามันจั่งใดล่ะ บ่คือเฮาปลูกเองเนาะ เฮาปลูกเองมันสิเป็นเนื้อนิ่มๆ อ่อนๆ กรอบๆ หวานๆ แต่เฮาไปซื้ออยู่ตลาดนี่ พี่น้องสังเกตเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ แต่เฮาไปซื้อตลาดนี่ เนื้อของเขาสิเป็นแข็งๆ เขียวๆ เวลาเฮามากินนี่สิบ่หวานเด้ สิเป็นฝาดๆ พี่น้อง
ถั่วผัดเพิ่นเนาะ
เป็นฝาดๆ มันบ่คือ กินยังไงก็บ่คือเฮาปลูกเองพี่น้องเอ้ย บักถั่วสำหรับผัด สำหรับหยังจั่งซี้ล่ะ อยู่ตลาดเบิ่ง สังเกตเบิ่งแล้วก็ได้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเขาเจ้าก็สิผ่านพวกสาร บ่ให้มันเน่า บ่ให้มันหยังไวจั่งซี้ล่ะ บ่ให้มันเหี่ยวไวจั่งซี้ล่ะ
พี่ ถากมาทางพี่
มันก็เลยบ่แซ่บคือเฮาปลูกเอง แล้วก็ความปลอดภัยจากสารพิษมันก็ ถือว่าบ่ปลอดภัยเต็มที่ดอกพี่น้อง คันเฮาไปกินของตลาด ซื้อมากิน เว้าซื่อว่าเฮากินบ่สนัด บ่ถนัด บ่สนิทใจอะพี่น้อง คันเฮาปลูกเองจั่งซี้มันสนิทใจเด้ เฮาบ่ต้องใช้สารพิษ งามบ่งามก็ซ่าง แต่ว่ามันกินแล้วมันสบายใจดี ปลูกบักถั่ว ปลูกหยังก็ซ่าง
เอา ถางหญ้ามันแล้วจะได้ปลูก หาถั่วมาปลูกแล้วพี่น้องบัดนี้ จั่งพ้อกันใหม่